เลขธูปขันครูของปู่คงนั่นก็คือ ห้าเก้าเก้า นั่นเอง หก กับ เก้า เป็นตัวเดียวกันนะครับแต่ก็มีบางคอมเมนต์แปลงตัวหกเก้าเก้าหก
แม่ครู ตอนแรกนี่ได้เท่าไหร่ ตัวเลข
ก็มีนะครับ ก็ว่ากันไปไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ
สองตัวบ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสุริยันบารมีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับผ่านพ้นไปสำหรับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลนะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ผิดหวังในงวดนี้ครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ผิดหวังคงจะสู้กันต่อไปนักรบนะครับเราต้องมีบาดแผลสักวันใดวันหนึ่งต้องเป็นวันของเราแน่นอนครับ ในส่วนของพวกเราเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าโอ้ยมันก็มีหลายคลิปเหลือเกินนะครับ ทั้งเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ปะปนกันไป ในส่วนของนางรำแม่ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่เข้าหรอกครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเข้าไปแล้ว งวดวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาก็เข้าไปแล้ว เพื่อนบ้านนี่ก็เข้าไปสองตัวคนแรกนะครับ นางรำคนที่สองเนี่ยก็เข้าเพื่อนบ้านเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอ้โหมันไม่น่าแปลกนะครับว่าในส่วนของรัฐบาลไทยจะไม่เข้านะครับ เอาก็หลุดนะฮะ ไม่เข้าก็ว่าไปตามความเป็นจริง แต่ในส่วนของธูปของอาจารย์คงนั่นเองที่จุดก่อนที่จะทำบายศรีบวงสรวงในวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมานะครับเลขธูปขันครูของปู่คงนั่นก็คือ ห้าเก้าเก้า นั่นเอง หก กับ เก้า เป็นตัวเดียวกันนะครับแต่ก็มีบางคอมเมนต์แปลงตัวหกเก้าเก้าหก
แม่ครูตอนแรกนี่ได้เท่าไหร่ ตัวเลข
ก็มีนะครับ ก็ว่ากันไปไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ
สองตัวบ่
ในบ้านของเราก็มีการพูดคุยเรื่องของเลขธูปปู่คงเช่นเดียวกันนะครับ ว่าเป็นเลขที่ห่างเหินไปพอสมควร เนื่องจากว่าไม่มีใครพูดถึงเพราะลืมไปนั่นเอง เพราะว่านานแล้วก็เลยเอามาพูดคุยเฉพาะในกลุ่มในบ้านของสนมนิวาไรตี้ แล้วก็สุริยันบารมีนะครับ ว่าตัวเลขนี้ยังไม่มีการพูดถึงนะ อาจจะมาก็ได้เพราะเป็นเลขที่หลายๆท่านหลายๆคนลืมไปว่าตัวนี้ยังมีอยู่ครับ แล้วก็มาจริงๆตามคาดแล้วครับ ใครจะไปรู้ว่าแหมมันจะมาตัวนี้แหละครับ บางคนก็ตามบางคนก็ไม่ได้ตามนะครับเอาเป็นว่าไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนแม้แต่ผมแม้แต่ท่านหลายๆท่านหลายๆคนครูบาอาจารย์ก็ไม่รู้นะครับ
ครูตอนแรกนี่ได้เท่าไหร่ ตัวเลข ตัว
แต่ว่าเวลาออกเนี่ยแม่มันก็แม่นหลังหวยออกนะครับ ในงวดต่อไปหนึ่งพฤศจิกายนนี้ต้องตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีตัวเลขตัวไหนมาเป็นแนวทางให้กับทุกท่านทุกคน แต่ในส่วนของเลขเพื่อนบ้านอีกไม่กี่ชั่วโมง อีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะครับ คงต้องตามกันต่อนะครับว่ามีตัวไหนบ้างที่ยังหลงเหลือที่ยังไม่มาเพื่อนบ้านกันบ้าง สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามในเพจสุริยันบารมี แล้วก็เพจคนมักหวยสนมดิวเพจสนมดิววาไรตี้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับว่าเอ๊ะตัวไหนที่ยังไม่มาที่ยังหลงเหลืออยู่ มาในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสุริยันบารมีด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าขอให้ร่ำขอให้รวย ขอมีโชคถูกหวยรวยเบอร์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ รวยรวยครับ